โอเค วันนี้นะคะคณิตศาสตร์เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาระคน ซึ่งต่อเนื่องจากคาบที่แล้วนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก นิดนึง ครูก็เลยจะ เชื่อมโยงต่อให้นะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งตรงนี้มีในข้อสอบฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้ถี่ถ้วน นักเรียนเห็นโจทย์ในหน้าจอตอนนี้ เป็นโจทย์อันเดียวกันกับในหน้า198ในข้อ3ข้อ3นะคะแล้วก็ข้อ4ต่อใช่ไหม
ครับ
โจทย์ช่วยครูซีถูกไหม
ถูกครับ
ในหน้า198นะคะข้อที่3เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาระคนในข้อที่3พร้อมๆกันนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะยากถ้าไม่มีการวิเคราะห์ดีๆ ถ้านักเรียนเจอในโจทย์ที่เป็นข้อสอบนักเรียนอาจจะเป๋ อาจจะผิดไปเลยก็ได้นะคะมาดู ในส่วนของวิธีทำพวกนี้เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีหลัง เรามาดูโจทย์ก่อนโจทย์เขาบอกว่าในการเล่นเกม3ครั้งครั้งแรก แจ๊บ เล่น ได้คะแนนเป็น ครึ่งหนึ่งอันนี้เป็นครึ่งหนึ่งนะ เป็นครึ่งหนึ่งของครั้งที่2นักเรียนดูในโจทย์ในหนังสือก็ได้นะคะโจทย์เดียวกันเลย และครั้งที่3ได้คะแนนเป็น4เท่าของครั้งแรก ถ้าครั้งที่2แจ๊บเล่นเกมได้คะแนนอยู่ที่658คะแนนครั้งที่3แจ๊บเล่นเกมได้กี่คะแนน โจทย์ข้อนี้มาวิเคราะห์กันค่ะ มาทำความเข้าใจกันโจทย์ข้อนี้เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
พูดเกี่ยวกับในการเล่นเกมครับ
การเล่นเกมของคนชื่อ
แจ๊บ
คนชื่อแจ๊บอันนี้คือการทำความเข้าใจโจทย์นะมาดูว่าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ครับ
นักเรียนก็บอกมาแล้วว่าเป็นการเล่นเกมของคนชื่อแจ๊บ เขาเล่นเกมอยู่ทั้งหมดกี่ครั้งคะ
อืม
สองครั้งครับ
2 หรือ 3
สามครั้งครับ
3 ที่
สามครั้งครับ
สามครั้งครับ
ระบุไว้อยู่ว่า3ต่อไป สิ่งที่เรารู้ตอนนี้ก็คือครั้งแรกแจ๊บ ได้คะแนนเป็นครึ่งหนึ่งของครั้งที่2อันนี้สิ่งที่โจทย์เขาระบุก่อนนะ แล้วก็ครั้งที่3เนี่ยเล่นได้เป็น4เท่าของครั้งแรก อันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาระบุ อันแรกนะเรารู้แค่ว่าครั้งแรกนะแจ๊บเล่นได้ครึ่งหนึ่งของครั้งที่2แล้วก็ครั้งที่3เล่นได้4เท่าของครั้งแรก อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าครั้งที่2แจ๊บเล่นเกมได้อยู่ที่658คะแนนนี่ เขาถามว่าครั้งที่3แจ๊บเล่นเกมได้กี่คะแนนอันนี้คือการดูโจทย์นะคะการทำความเข้าใจโจทย์ทีนี้เรามาทำการแสดงวิธีทำ เรามาประมวลผลก่อน เรามาทำการวางแผนก่อนนิดนึง นักเรียนสังเกตเห็นในโจทย์มีคำว่าครึ่งหนึ่ง
ครับ
ครึ่งหนึ่ง นักเรียนเข้าใจคำว่าครึ่งหนึ่งไหมคะ
เข้าใจครับ
แปลว่าเลขอะไร
อืม
ใครรู้คะว่าครึ่งหนึ่งจะแปลว่าเลขอะไร อ้าวใครพอจะบอกครูได้คำว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยแปลว่าเลขอะไรได้
เลขหนึ่ง
สอง
ฮะ
สองครับ
เลขสอง มีคนตอบว่าสอง นะคะมีใครตอบไหม มีใครตอบว่าหนึ่งไหมคะ
สอง
ครูจะให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ไปพร้อมๆกันนะคะเราต้องสังเกตคำบางคำในโจทย์มันอาจจะแปลว่าเป็นตัวเลขได้ ซึ่งตรงนี้ครูวงไว้อันแรกก็คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแปลว่าเลขสองโอเคถูกต้องเราได้แล้วเลขสองครึ่งหนึ่งแปลว่าเลขสองตึ๊ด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  มีคำว่าเป็นสี่เท่า เป็นสี่เท่าในที่นี้จะหมายถึงวิธีคูณหรือหาร วิธีคูณหรือหารคะเป็นสี่เท่า
อ้าว
คูณครับ
คู
คูณครับ
ณครับ โอเคถูกต้องในที่นี้จำนวนเท่านะคะจะแปลว่าการคูณ1เท่า2เท่า3เท่า4เท่า5เท่าถ้ามีจำนวนเท่าแปลว่าการคูณถูกต้อง
ข้อนี้
วิเคราะห์โจทย์ไปพร้อมกัน
หารกับคูณ
และทีนี้เขาบอกว่า ถ้าครั้งที่สองแจ๊บเล่นเกมได้อยู่ที่658คะแนนเนี่ยครั้งที่สามจะเป็นกี่คะแนน ทีนี้นักเรียนคิดว่าข้อนี้นอกจากวิธีคูณแล้วจะมีวิธีอะไรอีกวิธีหนึ่ง
วิธีหารนะครับ
ถูกต้องค่ะเก่งมากข้อนี้จะเป็นวิธีหารซึ่งหารจะต้องมาปนอยู่กับเลขสองนี่นะคะทีนี้เรามาเรียงข้อความพวกนี้ให้มันถูกต้อง ตามโจทย์นี้เราไม่ได้เรียงกันตามโจทย์นะคะเราจะเรียงจำนวนที่เรารู้แน่นอนตอนนี้ขึ้นต้นก่อนนั่นก็คือจำนวนที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ ครั้งที่สองแจ๊บเล่นเกมได้อยู่ที่658คะแนนนี่ เราจะตั้งต้นตัวนี้ขึ้นก่อนเพราะว่าตัวเลขตรงนี้เป็นตัวเลขที่เรารู้ชัวร์อยู่แล้ว นอกนั้นเราไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าเป็นครึ่งนึงเป็นสี่เท่านะคะ ทีนี้บรรทัดต่อไปเราก็เขียนว่าครั้งแรก แจ๊บได้คะแนนเป็นครึ่งหนึ่งของครั้งที่สองนี่นะ ครึ่งหนึ่งในที่นี้บอกมาแล้วว่าเป็นเลขสองก็คือตรงนี้ นะคะ
เอาไปหาร
ตรงสีแดงนี้เป็นคำพูดที่ไม่มีในโจทย์ เป็นคำพูดที่เราต้องคิดขึ้นมาเอง เราจะเอาตรงไหนมาเขียนลงไปให้มันสอดคล้องกับโจทย์นี้ เราก็ต้องหาว่าครั้งแรกแจ๊บได้คะแนนอยู่เท่าไหร่นั่นแหละนะคะ ซึ่งตอนนี้ครั้งแรกเราไม่รู้นี่ ครั้งแรกเรารู้แค่ว่าเป็นครึ่งหนึ่ง มันก็จะเชื่อมโยงมาหาว่าหารสอง เอาใหม่ มันจะเชื่อมโยงมาหารว่าหารสองนี่ไง แล้วก็ได้658หารสองซึ่งครึ่งหนึ่งแปลว่าเลขสองนั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้เราก็ต้องหาว่าครั้งแรกได้คะแนนเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ไม่รู้ บรรทัดต่อไปมีในโจทย์ค่ะ ครั้งที่สามได้คะแนนเป็นสี่เท่านะ นี่มาจากสี่เท่าตรงนี้ของครั้งแรก เสร็จแล้วบรรทัดต่อไปครั้งที่สามแจ๊บเล่นเกมได้ เราก็เอาเลข อะไรก็ไม่รู้
เอาเลขจากที่เราหารสอง
เราจะต้องเอาตัวเลขที่เป็นสีเท่าจำนวนสีเท่ามาตั้งเลย นี่มาตั้ง สีเท่านี้แปลว่าการคูณใช่ไหมคะโอเคถูกต้อง
ตอบ
คูณกับอะไรคูณกับคำตอบตรงนี้เราต้องหารก่อนนี่ เสร็จแล้วจะเป็นคำตอบที่เราจะต้องตอบจริงๆนี่ มันจะตอบอะไร นะคะ อันนี้คือข้อที่3ในการวิเคราะห์โจทย์ นะคะต่อไปข้อที่4ทีนี้มาดู ข้อที่4ในการวิเคราะห์โจทย์เราก็ต้องมาอ่านโจทย์ก่อนนะเขาบอกว่าในการจัดเลี้ยงอาหารแบบโต๊ะจีนจำนวน5โต๊ะผู้ทำอาหารคิดราคาค่าอาหารโต๊ะละ 1,800 บาท ถ้ามีผู้ร่วมงาน45คนเฉลี่ยแล้วผู้จัดเลี้ยงจ่ายค่าอาหารคนละกี่บาท มาทำความเข้าใจโจทย์ก่อนนะคะโจทย์ในข้อนี้เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ในการจัดเลี้ยงอาหารโต๊ะจีน
การจัดเลี้ยงอาหารโต๊ะจีนเขาระบุอะไรมาบ้าง มีจำนวน5โต๊ะนะ แล้วก็คนทำอาหารเขาก็เลยคิดโต๊ะละ 1,800 บาท แล้วเขาก็ระบุต่อว่าถ้าสมมุติว่ามีคนเข้าร่วมงานสัก45คนเขาถามเฉลี่ยแล้วผู้จัดจะต้องจ่ายค่า อาหารคนละกี่บาท ทำความเข้าใจโจทย์เสร็จแล้ว มาทำการวางแผนในโจทย์นี้มีคำว่าอะไรที่จะรู้ว่าแปลว่าวิธีอะไร ตึ๊ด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 มีคำว่า โต๊ะละ
โต๊ะละ
1,800 บาท ซึ่งมีจำนวน5โต๊ะ นักเรียนคิดว่า 1,800 กับ 5 จะต้องเป็นคูณหารบวกลบ หรือวิธีอะไร
คูณค่ะ คูณกับหารครับ
คูณ วิธีคูณโอเคถูกโดยดูจากโต๊ะละแล้วก็มาจำนวนโต๊ะนี่ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเจอโจทย์แบบเนี้ย มันคือวิธีคูณนะ ต่อไปนะคะไปดูต่อว่ามีตัวคำว่าอะไรบ้างตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจำนวนผู้เข้าร่วมเท่านี้เองมีเฉลี่ยคำว่าเฉลี่ยนี้แปลว่าวิธีอะไรคะ ใครรู้
หาร
โอเคถูกต้องคำว่าเฉลี่ยจะแปลว่าหารนะ เอาง่ายๆเลยค่ะเฉลี่ยนี่แปลว่าหารทั้งนั้นแหละ เฉลี่ยแล้วผู้จัดนี้จะต้องจ่ายเงินค่าอาหารคนละเท่าไหร่กี่บาทก็แปลว่าวิธีหารแสดงว่าข้อที่4นี้มีวิธีคูณแล้วก็ หาร
อ่า
นะคะโอเคทีนี้เรามาแสดงวิธีทำในที่นี้เราก็เอาโจทย์ในนี้มาเขียนลงไป ในการจัดเลี้ยงอาหารแบบโต๊ะจีนจำนวน5โต๊ะอันนี้มีในโจทย์นะมีอยู่ด้านบนสุดนี้นะคะ ผู้ทำอาหารคิดราคาค่าอาหารโต๊ะละ 1,800 บาทก็มีอยู่ตรงนี้เราก็ลอกลงไปนะ ตรงนี้ค่ะไม่มีอยู่ในโจทย์เราต้องคิดมาเอง นี่ รวมเป็นเงินราคาอาหารเท่าไหร่ยังไม่รู้ข้อนี้
ครับ
วิธีคูณ แล้วก็เอา5มาคูณกับ 1,800 ก่อนคูณกันได้เท่าไหร่เป็นจำนวนเงินทั้งหมดที่เขาต้องจ่าย
สอง สี่
ค่าอาหาร
ห้า
นะคะถ้ามีผู้ร่วมงาน45คนมีในโจทย์ เฉลี่ยแล้วผู้จัดจะต้อง จ่ายค่าอาหารคนละ เท่าไหร่ยังไม่รู้ ข้อนี้ตรงนี้คือวิธีหาร เอาเครื่องหมาย question mark เอาตรงนี้มาเขียนใส่ตรงนี้ หารกันได้เท่าไหร่ก็จะเป็นคำตอบ คำตอบตรงนี้อยู่ตรงนี้นั่นเอง
ใจ
นะคะ สองข้อนี้ให้นักเรียนบันทึกแล้วก็ทำลงไปณเวลานี้ คณิตศาสตร์ ทุกคนเลย ข้อ3แล้วก็ข้อ4ไม่ต้องลอกโจทย์แค่ข้อ3เขียนวิธีทำแล้วก็เขียนโจทย์ที่ครูเขียนไว้ตรงนี้ให้ แล้วให้นักเรียนหาคำตอบให้มันได้ณเวลานี้ค่ะ ให้เสร็จ
ข้อ
ให้เข้าใจให้เสร็จ เดี๋ยวคุณจะลบตรงหัวลูกศรอะไรต่างๆนานานี้ออกให้ นักเรียนเห็นได้ชัดเจน
แล้วครูอยาก นะครับครู
ลบเรามองไม่ชัด
ครูครับครูอยากลบอะไรคูณกับอะไรนะครับนะ เข้าใจไหม
ตรงนั้นไม่ลบค่ะครูลบแค่ปากกาแดง ตรงนี้ สมมุติตรงนี้เป็นกระดาษทด เอาไปหาร658หาร2อันนี้ง่ายมากเลยตัวหารตัวเดียวตัวหารหนึ่งหลักง่ายๆค่ะตัวหารหนึ่งหลักก็ไปหารหนึ่งหลักก่อน2อะไรได้6
236ครับ
2 3 6ค่ะ นี่ลบ6ลบ6ก็เป็น0จากนั้นชักเลข5ตรงนี้ลงมา อันนี้เป็นหารสั้นๆนะไม่ได้ยาก2อะไรใกล้เคียงกับ5คะ
2 4 5
2 2
2 2 5ครับ
อ้าว2 4
ไม่ใช่2 2 2 4ครับ
2 2 4ครับ
2คูณ2เป็น4ครูถามว่าอะไรใกล้เคียงกับ5 5ลบ4ก็เหลือ1จากนั้นชักเลข8ลงมาตรงนี้ พอไหมเนี่ย2อะไรได้18คะนักเรียน
2 9
2 9
โอเค2 9 18ถูก18ลบ18ก็เป็น0อันนี้ลบกันเป็น0นะ คำตอบของหารยาวข้อที่3ตัวที่1ตืดๆอะไรก็ไม่รู้ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้มาคูณต่อ329คูณอะไรคะ
คูณ4ครับ
อันนี้คูณนะ ง่ายๆ อันนี้คูณเองคูณหารให้แล้วเหลือแต่คูณตรงนี้ คูณเอาเองเด้อ คูณตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะว่าครูกำลังลากเส้นอะไร ฉลาดนะคะ ฉลาด ให้รู้จักสังเกตแล้วก็ต้องรู้จักฉลาดดู ว่าครูกำลังทำอะไร นี่ จากนั้นตรงนี้คูณเอง ส่วนด้านล่างนะคะข้อที่4ไหนตรงนี้5คูณ 1,800 เอาไปทำในกระดาษทด ง่ายๆค่ะสลับเลย 1,800 ตั้งหาร5เอา18คูณ5ก็ได้ ใช้แบบรูปในการคูณ5 8 40ใส่0ทด4 5 1เป็น5 5บวก4ก็เป็น
5บวก4เป็น9ครับ
มีเลข0อยู่1 2เอามาเติม1 2เสร็จแล้วในการคูณข้อที่4นี้ ผลคูณของการคูณในข้อที่4ตอบ อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว แต่นักเรียนต้องรู้จักฉลาดสังเกต นักเรียนต้องรู้จักฉลาดสังเกตดู ต่อไปเอา 9,000 โอ้เอาอะไรก็ไม่รู้ตั้ง ต่อ เพราะว่า ตรงนี้เป็นวิธีหารอีกอันนึง เอา 9,000 อะไรก็ไม่รู้ตั้ง หารด้วย15 ใช่ไหมคะ
ครับ
เกิดบอกว่า45ตรงนี้นะมันมีอยู่ในโจทย์อยู่ แล้วก็ไปหาว่า45คูณอ้าว2หลักใช่ไหมเราไปหา2หลักเป็น90โอเคได้90มันมากกว่า45 45คูณอะไรที่ได้ใกล้เคียงกับ90อ้าว45คูณ
อืม
อะไรดี นึกก่อนเดี๋ยวครูขอเวลานึกก่อน อ่ะลองคูณ2 45คูณ1เป็น45 45คูณ2เป็น2 5เป็น10ใส่0ทด1 2 เป็น8
เก้า
8บวก1เป็น9ได้แล้วพอดีเป๊ะ
เก้าสิบ
45คูณ2
ถ้าคูณสองได้90ครับ
เดี๋ยวนะลด เอา45มาคูณ2เอาเลข2เขียนให้ตรงเลข0ตัวที่2หลังเลข9 45คูณ2เป็น90ค่ะ เขียน90ให้ตรงกันแล้วก็ลบ วิธีหารยาวต้องมีการลบ เราเรียนผ่านไปแล้วนะคะ อย่าลืมด้วย เดี๋ยว เคลียร์หน้าจอสักครู่90ลบ90ก็เป็น0ทีนี้เหลือ0อยู่2ตัวทำยังไงชักขึ้นหรือชักลง
ชักขึ้นนะครับ
ชัก
ชักขึ้นหรือชักลงคะ
ชักขึ้นครับ
ชักขึ้น ในกรณีที่เรามีเลข0เหลือจากตัวที่เราหารลงตัวแล้วก็ชักขึ้นหมดเลย ได้แล้วข้อนี้ สรุปแล้ววิธีหารข้อนี้ข้อที่4สุดท้ายจะตอบอะไรก็ไม่รู้ ตืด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 เอาไม่เขียนดีกว่า ไม่เขียนดีกว่า สังเกตดูนะคะนักเรียนนักเรียนจะต้องสังเกตนะคะเวลาครูให้ทำอะไรครูไม่บอกแต่นักเรียนต้องสังเกต ตาให้ไวสังเกตให้เป็น เวลาให้ทำก็ดูดูแล้วก็ดูให้เข้าใจว่าอ๋อมันอยู่ตรงนี้นี่เองเนาะ ให้นักเรียนทำลงไปในสมุดตอนนี้ให้เสร็จ เพราะเราไปพร้อมๆกันโจทย์ปัญหาค่อนข้างจะยากนะคะ
ดับปัด
นั้นเนี่ยนักเรียนก็จะต้องทำความเข้าใจตรงนี้ให้พร้อมๆกัน ครูแสดงวิธีทำให้ดูแล้วคร่าวๆเหลือแค่ตัวที่จะต้องเขียนคำตอบให้นักเรียนสังเกตเอาว่ามันตรงไหนอะไรยังไง
สาม สาม
โอเคเดี๋ยวให้เวลานักเรียน
ห้า
งานตรงนี้นะคะนักเรียนไปเคลียร์ให้เรียบร้อยเดี๋ยวครูจะส่งให้ดูใครที่ยังไม่เสร็จ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครูไม่เฉลยเหรอครับครู แล้วครูไม่เฉลยเหรอครับครู
เอาครูยังไม่เฉลยครับ เพราะว่าเพื่อนยังไม่เสร็จก็มี ไปทำให้เสร็จให้เรียบร้อย เอาการบ้านคณิตศาสตร์นะคะในแบบฝึกหัดหน้าที่110นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาหน้า110
510
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ อ้าว
ในหน้านี้นะคะการบ้านในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้า110หน้าเดียวกันกับที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้ใช่ไหม ถูกไหมคะ นี่ เป็นโจทย์
โอ้ my
2ข้อให้ทำเป็นการบ้านจำนวน2ข้อค่ะในหน้า110หน้า110หน้าเดียวนะคะอ่ะโอเค ตรงนี้เขียนข้อความให้ดูแล้วเบื้องต้นนักเรียนก็ไปลอกอยู่ในโจทย์อยู่ด้านบนนั่นแหละลงไป เดี๋ยวครูจะมาบอกว่าแต่ละข้อวิธีอะไรกันบ้างนะคะ อ่ะมาดูข้อที่1เขาบอกว่าแม่ค้าขายพวงมาลัยพวงใหญ่ราคาพวงละ120 บาทนะอ่ะก็เขียนลงไปในนี้ด้วย ได้อยู่30พวงนะ ก็มีในนี้เหมือนกัน ทีนี้ นักเรียนมาดูต่อเขาบอกว่าแม่ค้าต้องขายพวงมาลัยพวงเล็กราคาพวงละ48 บาทให้ได้กี่พวงจึงจะได้เงินเท่ากัน
แบบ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 
นักเรียน มีวิธีอะไรบ้าง
แบบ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 
ลองเดาซิให้เดาลองดูก่อน ข้อที่1นี้มีวิธีอะไรบ้างคะ ฮะ
คูณครับ
หารกับคูณหรือคูณ
คูณกับ คูณครับ
อะไรก่อนเอาวิธีอะไรก่อน หาร มีใครว่าอย่างอื่น วิธีแรก ต้องคูณก่อน นะ
คูณครับผม
เนี่ยมีราคาพวงละกับจำนวนที่ได้แสดงว่าต้องเอามาคูณกันก่อนสิ อีกหนึ่งวิธีคืออะไรคะ อีกหนึ่งวิธีคืออะไรคะ มันมีสองวิธีนะในข้อนี้
งานครับ
ข้อนี้มันมีสองวิธีค่ะวิธีคูณไปแล้วอีกหนึ่งวิธีคือวิธีอะไรคะ
หารครับ
หารถูกต้องเอา เขียนคำตอบการคูณลงไปแล้ว เอาใครฉลาดดูก็ดูเองอ่ะถ้างั้น อ่ะข้อที่หนึ่งนี้นะคะมีการคูณกับหาร คูณไปแล้วหนึ่งหารไปแล้วอีกหนึ่ง และเผอิญว่าครูเขียนคำตอบการคูณปนลงไปแล้วด้วยในนี้ถ้าใครฉลาดดูก็ดูเอาเองมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ในข้อนี้แหละข้อหนึ่งนี่ เผอิญว่าครูหลงครูลืมเขียนคำตอบลงไปแล้ว
1
การคูณ
2 0 20
เหลือแต่คำตอบการหารอ่ะเอาง่ายๆเลย เติมลงไปเอา
30
ทีนี้ข้อสองทางนี้ เขาบอกว่าโรงเรียนซื้อหนังสือนิทานภาษาไทยเป็นเงินอยู่ 9,000 บาทนะแล้วก็ซื้อหนังสือนิทานภาษาอังกฤษราคาเล่มละ210 บาทนะ จำนวน40 เล่มรวมเป็นเงินเท่าไหร่ นักเรียนคิดว่าข้อ2วิธีอะไรบ้างคะ ใครพอจะเดาออกว่าข้อสองวิธีอะไรบ้าง
ต้องใช่แน่
บวกกับ
วิธีบวกมาแล้วหนึ่ง
ต้องเดินเข้าไปแค่โอ้ เมนเชีย
อ่ะใครรู้ว่าวิธีอะไรบ้างข้อสองมีสองวิธีเหมือนกัน
แค่
กับครับ
ค้า
คูณครับ
ได้ เงิน
คูณกับอะไรครับ
เงินเงินเงิน
ฮะ มันมีลบอยู่เหรอในนี้มีคำว่าอะไรที่แปลว่าการลบไม่มีนะลบไม่ใช่
หารกับ
คูณ
ค่ะ
บวกครับ
120
คูณกับ
คูณกับบวก
120
บวก
ครับ
โอเคถูกต้องค่ะคูณกับบวก
เท่ากับ
อะไรก่อนบวกหรือคูณก่อน
คูณก่อนครับ
คูณก่อนครับโอเคถูกต้องค่ะนี่มันมีคำว่าเล่มละ210 บาทจำนวนนี่ครูเคยบอกแล้วค่ะเล่มละชิ้นละกิโลกรัมละอะไรก็ตามที่มีคำว่าละแล้วก็จำนวนแปลว่าการคูณจะต้องคูณกันก่อน คูณเสร็จแล้วค่อยไปบวก อ่ะ
หาพวงมา
ข้อที่สองครูรู้สึกว่าครูจะเขียนคำตอบการคูณปนเปกันอยู่ในนี้เหมือนกัน รู้สึกว่าครูจะเขียนคำตอบของผลคูณอยู่ปนกันอยู่ในนี้แหละนี่อยู่เลาะๆได้แหละแถวนี้แหละนี่
เล็ก
ผล
ราค
คูณครูรู้สึกว่าครูจะเขียนปนกันอยู่ในนี้อยู่ค่ะ
า พวง
การคูณของทางนี้ครูก็รู้สึกว่าครูจะเขียนปนเปกันอยู่ในนี้เหมือนกัน
ละ
อ่ะถ้านักเรียนฉลาดสังเกตนักเรียนจะรู้แล้วแหละ
48 บาท48
รู้สึกว่าครูจะไม่ได้เอาออก โอเคค่ะการบ้านนะคะในแบบหัด หน้าที่
ขาย
10นะคะ ตามนี้ บอกไปแล้วด้วยมีอะไรบ้างแล้วก็เผยคำตอบไปแล้วบางส่วนด้วยซ้ำ
พี่ โตต้า แปะแปะแปะ
นะคะ โอเคส่วนงานในหนังสือเรียนใครยังไม่เสร็จก็ไปทำส่งพรุ่งนี้ก็ได้ถ้าเสร็จนะ โอเควันนี้หมดเวลาคณิตศาสตร์แล้ว มีใครสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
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 เดี๋ยวไองานพวกนี้นะเดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มให้ดูอยู่ นะคะถ้าใครทำไม่ทันก็ดูที่เหลือที่ยังไม่เสร็จน่ะทีหลังก็ได้โอเคไม่เสร็จวันนี้ก็ไม่ต้องส่งวันนี้ก็ได้ค่ะถ้าเสร็จก็ค่อยส่ง โอเคไหม
อืม
โอเคไหมคะ
ครับผม ครับ
เวลาคณิตศาสตร์แล้วหัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณ
คุณครูนิสราสิงห์ธวัช
ครู นิสรา สิงห์ธวัช
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเดี๋ยวพักเบรก10 นาทีนะคะ พักเบรกนะคะ10 นาที